สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะคะ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามทั้งทางเพจเฟซบุ๊กและทางช่องยูทูบ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ เป็นจั่งใดคะมื้อนี้หมานบ่ว่าซั่น คลิปสาวน้ำยืนถ่ายที่เว้าหยอกกันเรื่องรถไฟฟ้ารถสกูตเตอร์ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อไปเล่นบ้านเพิ่น 272 เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รถใหม่ป้ายแดงเพิ่นว่าซั่น เห็นเพิ่นม่วนหลายพี่น้องมื้อนั้น ก็เลยพากันถ่ายคลิป เห็นเพิ่นม่วน เพิ่นขี่เล่น เห็นแม่หน่อยก็ม่วนน่ะนะคะ ก็เลยเว้าหยอกกัน กะออกคือว่าเนาะ ดีใจนำผู้หมานเด้อค่ะเด้อ ผู้บ่หมานบ่เป็นหยังค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ <laughs> สำหรับคนมักเสี่ยงโชคลาภคือว่านะคะ เสี่ยงก็มีได้มีเสีย ผู้บ่เสี่ยงบ่ได้บ่เสียดีที่สุดพี่น้อง กะขอบคุณค่ะ หลายคนถามเข้ามา โทรมา แชทมา ไลน์มานะคะ ได้หลายบ่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย สาวน้ำยืนบ่แม่นเป็นคนซื้อแบบนั้นพี่น้อง บ่แม่นสิไปได้หลายไปหยัง เอาสิซะว่า ถ้าหมานบ่หมานอยู่ค่ะ ถ้าบอกไป ถ้าว่าบ่หมานเดี๋ยวเพิ่นสิว่าตั๋วเนาะ หมานอยู่ค่ะ พอได้ค่าน้ำมันรถไปถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งสองสามมื้ออยู่ดอกพี่น้อง เอ้า เว้าแบบนี้แล้วกันนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ที่สาวน้ำยืนลุกขึ้นมา บุ้ย ลุกขึ้นมา <laughs> ว่าซั่น มานั่งเว้ากับพี่น้องหม่องนี้ หนึ่ง สาวน้ำยืนบ่ได้ตามเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ตามอีหล่าไปถ่ายคลิป เพราะว่าลูกเปิดเทอมแล้ว ต้องไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ก็คือว่าสาวน้ำยืนก็จะมีคลิปห่างๆแน่ บ่ค่อยมีคลิป มื้อนี้ก็เลยตั้งใจว่า เอ้า มาคุยกับพี่น้องหลังมื้อเลขออกนี่ล่ะ หลังเลขออกนี่จักหน้อยหนึ่ง พอดีช่วงสวยๆ มื้อเช้านี้สาวน้ำยืนได้มีโอกาสโทรไปหาครูณะนะคะ เจ้าของช่องยูทูบอีสานพาจ้วดค่ะ เป็นเจ้าของช่องยูทูบที่สาวน้ำยืนเห็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งในสมัยที่ยังเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนายูง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เลยได้โทรคุยกับน้องเพิ่นเนาะ ได้สอบถามความเป็นไปเป็นมา น้องเพิ่นเป็นหลานเขยของคุณครูนภาพร หรือว่าแม่ครูนภาพร ผู้ที่ฝึกอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลง พาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปประกวดฮ้องเพลงนะคะ ตามที่เฮาได้ฟังในคลิปวิดีโอของช่องทีวี NBT นะคะ ซึ่งสาวน้ำยืนว่าขออนุญาตเพิ่นแล้ว จะนำคลิปวิดีโอนั้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะ หรือพี่น้องเข้าไปเบิ่งที่ช่องของเพิ่นก็ได้ ช่องอีสานพาจ้วด แล้วก็มีอีกช่องนะคะ คือช่องของลูกสาวของคุณครูนภาพร ช่องน้องเอื้อง ลูกสาวครูนภาพรนะคะ ต้องขอบคุณทั้งสองช่องนะคะ ต้องขอบคุณ ทุกท่านนำที่นำคลิปวิดีโอต่างๆ เหล่านี้มาให้เฮาได้เบิ่ง แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณนะเนาะ ที่เว้าสู่ฟังในหลายๆ อย่างนะคะ เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่เพิ่นเรียนอยู่ ป.2 พี่น้อง เรียนอยู่ ป.2 จนฮอด ป.6 โรงเรียนบ้านนายูงนะคะ โรงเรียนบ้านนายูง บ้านนายูง อยู่อำเภอเขมราฐนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งเฮาก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆ จากคลิปเนาะ จากคลิปที่แม่ครูนภาพรได้เว้าสู่ฟังนะคะ เพิ่น โอ้ เก่งเนาะพี่น้องเนาะ อีหล่าเฮานี่บ่ธรรมดา ชนะการประกวดหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ คว้ารางวัลมาแล้วมากมาย ระดับเครือข่ายโรงเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับประเทศ ก็ผ่านมาแล้วพี่น้องคะ ซึ่งเฮาได้เบิ่งแล้วก็รู้สึกดีใจ รู้สึกชื่นชม ขอบคุณนะคะ ที่คุณครูหรือว่าแม่ครูนภาพรนะคะ บ่มเพาะเนาะ ต้นกล้าที่สวยงามต้นนี้ แล้วตอนนี้กำลังเติบโตบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเพชรเม็ดงามของวงการหมอลำนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณค่ะ มื้อนี้สาวน้ำยืนก็เลยขออนุญาตเพิ่นว่าบางเทื่อสาวน้ำยืนจะเอาคลิปนะคะ ในช่องมาเว้าเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ อาจจะขออนุญาตโหลดมา อาจจะขออนุญาตตัดมาเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ หม่องนี้ก็เลยได้ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะที่อนุญาตในส่วนต่างๆ และที่สำคัญพี่น้องก็ฝากติดตามเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วเนาะ เผื่อเพิ่นมีคลิปสมัยซ้อมเพลงโดนๆ ไปค้นเห็นจั่งซี้ก็เอามาฝากมาต้อนเฮา เฮาก็จะได้เห็นพัฒนาการของอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปนำกัน มื้อนี้เอาส่ำนี้พี่น้องคะ สาวน้ำยืนจะขออนุญาตเอาคลิป NBT นี่นะคะ มาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อย้อนไปเบิ่งอดีตนะคะ การดูแล การฟูมฟักหมอลำคนนี้จั่งใด กว่ามื้อนี้อีหล่าจะมายืนอยู่บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้สวยงามแบบนี้ มีความเป็นมาจั่งใด บ่ธรรมดาพี่น้อง สาวน้ำยืนเห็นแล้วก็ โอ้ย เอ็นดู แฮ่งตอนน้อยๆ เดี๋ยวมีคลิปมาต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ เอ็นดูเนาะ เห็นแล้วคือใสซื่อ ซื่อบริสุทธิ์แบบคือคู่มื้อนี่แหละพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดเป็นจั่งซั้นเลย อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปนี้นำกันอีก แล้วพี่น้องลองวางคอมเมนต์เบิ่งนะคะ ว่าพี่น้องรู้สึกจั่งใด เมื่อได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอ ที่อีสานพาจ้วดเนี่ยเพิ่นนำมาให้เฮาได้เบิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งอีสานพาจ้วด ขอบคุณน้องเอื้อง ลูกสาวครูนภาพร แล้วก็ขอบคุณแม่ครูนะคะ มีโอกาสสาวน้ำยืนจะไปเยี่ยมแม่ครูอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่สำบายเนาะ เพิ่นป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะ ก็ขอคุณพระรักษาเนาะ ขอให้แม่ครูสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีขึ้นนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ คือว่านะคะ แม่ครูเว้าออกมายามใดก็มีแต่ยิ้มนะ เว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งยิ้มตลอดพี่น้อง สาวน้ำยืนนี่แบบประทับใจแฮง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้อีกจักเทื่อ เชื่อว่าหลายๆคนย้อนเบิ่งหลายเทื่อ สาวน้ำยืนบ่ต่ำ 10 เทื่อแล้วนะพี่น้อง นี่คลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่อยู่ในช่อง NBT ที่เป็นเพิ่นเอามานี่นะคะ เนี่ย คนเบิ่ง อุ้ย 200,000 กว่าแล้วพี่น้องคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะย้อนเบิ่งคลิปนี้นำกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะติดตามในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงของสนทนามาพูดมาคุยนะครับ ในวันนี้อย่างที่บอกเอาไว้นะครับน้องคนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง ไปชนะเลิศการประกวดร้องเพลงในงานศิลปหัตถกรรมระดับประถมศึกษานะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ พร้อมด้วยทางคุณครูที่ดำเนินการฝึกสอนนะครับ คุณครูนภาพร อุ่นชัย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าน้องรัตนาพร หอมหวนนะครับ สวัสดีทั้งสองคนนะครับ ไปแข่งที่บุรีรัมย์มา คุณครูพาไปด้วยใช่ไหมฮะไปอยู่กี่วันครับ
ใช่ค่ะ ไป 2 วัน 1 คืนค่ะ
ไป 2 วัน 1 คืนนะฮะมีคู่แข่งน่ากลัวไหมฮะคุณครู
ค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ ก็ทั้งระดับประเทศ ในภาคนะคะ มีอยู่ 60 กว่าโรงนะคะ
60 กว่าโรงเรียน
ค่ะ
นะฮะ ในแต่ละภาค แข่งขันกันระดับประเทศเลยใช่ไหม
ในระดับประเทศค่ะ
โอ้ แสดงว่าไปกันเยอะมาก
ค่ะ
กว่าที่เราจะได้น้องคนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ ชื่อเล่นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
เข้าไปทำการแข่งขันเนี่ย เริ่มมีแววมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะคุณครู
น้องเขาย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนตอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ
ตอนเรียน ป.2
พอดีค่ะ พอดีรับมอบหมายเป็นครูประจำชั้น ชั้น ป.2
ครับ
แล้วก็ได้ ดูแววน้อง เพราะว่าในกิจกรรมร้องเพลง ก็ให้น้องมาร้องแล้วก็เห็นว่าน้อง เสียงเพราะเสียงใสดีก็เลยฝึกสอนนะคะ
ครับ
ก็เลยส่งเข้าประกวดระดับ คัดจากโรงเรียนเสร็จแล้วก็ไประดับเครือข่าย แล้วก็ระดับ
ครับ
เขต
เขต
พอได้เป็นตัวแทนเขตก็ไประดับภาค
ครับ
พอได้ระดับภาคก็ไประดับประเทศค่ะ
ระดับประเทศก็ไปแข่งขันกันที่จังหวัดบุรีรัมย์
ปีนี้ ปกตินะเขาจะแข่งระดับภาคเสร็จแล้วพอได้ตัวแทนระดับภาคเขาจะส่งไปที่เมืองทองธานีนะคะแต่ปีนี้เขาเปลี่ยนบอกว่าถ้าได้ระดับ
ครับ
ภาคหรือระดับประเทศไปเลย
โอ้นี่ก็
ค่ะ เขาเปลี่ยนเกณฑ์ค่ะ
นะครับถามน้องแนะนำตัวเองก่อน เรียนอยู่ชั้นปไหนคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ป.6 แล้วโอ้โหอาจารย์เห็นแววตั้งแต่ป.2 4 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะแต่น้องก็ได้3 ปีซ้อนติดกันเลยค่ะ
โอ้ได้แชมป์มา
ได้ระดับภาค3 ปีซ้อนค่ะ
ระ ดับภาคเนี่ยมา 3 ปีซ้อนชื่อเล่นชื่อน้อง
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิ๋ง เพลงที่ใช้ประกวด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่
หัตถกรรมค่ะ
65 นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็
67
67นะขออภัยอันนี้เป็น
อันนี้68 อันนี้ของปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ ของปีนี้อยู่ตรง ของปีนี้ เขาประกาศผลเสร็จทาง เขาเรียกว่าทางเว็บไซต์นะคะแต่เขายังได้ไม่ให้ใบประกาศมา
ครับ อ๋
เขาจะมาทีหลัง
อยังไม่ได้ใบประกาศนะครับ
ค่ะแต่ว่า
เราได้แชมป์มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่มาเรียนที่โรงเรียนบ้านนายุงอยู่ที่อำเภอเขมราชนะคุณครู
ค่ะ
ตั้งแต่ป.2 เมื่อก่อนเรียนโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านห้วยทีค่ะ
ห้วยทีแถวๆนั้นไหมฮะคุณครู
อยู่อำเภอตะการค่ะ
อ๋ออยู่ตราการนะครับก็ย้ายไปโรงเรียนแล้วก็คุณครูเริ่มเห็นแววก็มีการเพิ่มทักษะ
ค่ะ
โชว์สักหนึ่งเพลงเพลงอะไรเอ่ย เอาที่ได้แชมป์มาไหม
ค่ะ
ร้องเพลงอะไรคุณครู
สาวเพชรบุรีของ พุ่มพวงค่ะ
สาวเพชรบุรีสักหน่อยสักท่าน องค์หญิงร้องสักท่านหนึ่ง
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นใกล้ ไกลแค่ นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น
โอเคนะฮะโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวผมเรียกช่างภาพตื่นก่อนตื่นได้แล้วนะครับ เพราะมากนะคุณครู โอ้เริ่มมีแววมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ายเพลงหรือว่าค่ายเทปหรือว่า <laughs> มีสังกัดไหนติดต่อมาหรือยัง
ตอนนี้เขามีเวทีหลายเวทีที่จะให้น้องเขาไปแสดง โชว์นะคะ
ครับ
ยังตอนนี้ยังไม่มี ค่ายเพลงมา
ต้องเก็บประสบการณ์ก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะฮะก็เรียนอยู่แค่ชั้นป
ค่ะกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
.6 เองแต่ว่าโอ้โห
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งฝันในอนาคต ไม่ต้องถามอยากฝันอยากเป็นนักร้องอยู่แน่นอนมีอะไรพิเศษกว่านั้น
อยาก มีวงเป็นของตัวเอง
มีวงที่ว่าคือวง ลักษณะไหนครับ
วงแบบ เหมือนกับ
ทำวงดนตรีเลยนะฮะ
ค่ะ
มี วงดนตรีตัวเองเป็นนักร้องนำเป็นหัวหน้าวงมี เครื่องดนตรีวงใหญ่เลยนะคุณครู
ค่ะค่ะ
เคยน้องเคย
เคยคุยค่ะตอนช่วงแรกๆตอนที่เข้ามาถามเขาว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาบอกว่าอยากเป็นคุณครูสอนดนตรี
คุย อืม
ทีนี้พอเริ่มพาเข้าไปประกวดไปได้ประสบการณ์เขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง
ค่ะ
นะฮะก็อนาคตก็ยังอีกยาวไกลตอนนี้ก็อายุยังน้อยก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปอีกนะฮะก็ทุกฝ่ายนะก็ให้กำลังใจนะครับแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่ น้องเขา จะก้าวต่อไปคุณครูทางโรงเรียนได้สนับสนุนอะไรยังไงต่อ
ตอนนี้ก็ส่งเสริมเขานะคะก็เวลามีกิจกรรมอะไรก็จะพาเขาเข้าไป แสดงความสามารถนะคะ
อืม
ก็เรื่อยๆแล้วก็ เขาจะชอบร้องเพลงแล้วเขาบอกว่าเวลาเขาร้องเพลงเขามีความสุขก็จะให้เวลาตอนนี้กับเขาค่ะ
ครับแล้วก็ ที่ไปประกวดร้องมาเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ คอมเมนต์ใช่ไหม commentator ใช่ไหมมีไหมที่ไปประกวดคราวนี้
ไม่มีค่ะถ้าถึงประกวดเขาจะไม่มีเลยค่ะมีแต่กรรมการ
ไม่มี มีกรรมการแล้วก็ให้คะแนนดูอย่างเดียวสิ่งที่กรรมการหรืออาจจะกระซิบหรือฝากบอกมาเพื่อพัฒนาน้องมีเรื่องอะไรที่น้องควรปรับปรุง่
ดูค่ะ ให้คะแนนค่ะ มีแต พวกที่ไปแข่งด้วยกันเขาบอกเอ
อืม
อยอมแพ้เขาก็บอกอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
บอกจะยอมแพ้อย่างเดียว
<laughs> ตัวกรรมการไม่มีสิทธิ์จะมาพูดกับเราเลยนะคะเพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขา
อืม ครับ
ค่ะทำหน้าที่ของเขาก็เนี่ย
หรือว่า เพื่อนๆบอกมาว่าไงว่าคู่แข่งเราที่ไปประกวดหรือเขาเห็นเราเขาหนีไปเลยชิดซ้ายไปเลย
เขาไม่กล้าพูดด้วยเลยค่ะ
ไม่กล้าพูดด้วยเลย นะเพราะว่าเขาเห็นเสียงเราก็โอ้ เพลงที่คิดว่าตัวเองร้องเพราะที่สุดที่ไม่ใช่เพลงเมื่อกี้เพลงอะไร ดีทุกเพลงเลย อีกสักเพลงหนึ่งอ่ะอีกสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรดีครับคุณครูคิดว่าน้องเขาร้องดีที่สุด
เอาโรงแรมใจนะน้องนะ
โรงแรมใจ เป็นผลงานเพลงของ
แคทริยาค่ะ
แคทริยามาลาสี
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง พยอง เจอกับน้องไม่พูดจา พี่สัญจร ร่อนเร่มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัง กา
โอเคนะฮะพอแล้วเดี๋ยวจะหลับก่อนนะฮะเสียงเพราะมากนะคุณครูเสียงเพราะมากอนาคตสดใสอนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะฮะเท่าที่ฟังแล้วก็รางวัลครั้งแรกเลยที่น้องเขาได้รางวัลนะคุณครูเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่ไปประกวดเวทีไหนได้รางวัลอะไร
ก็ระดับเครือข่ายนะคะก็ได้เหรียญทองค่ะก็เริ่ม
งานนี้เลยใช่ไหม
จากกิจกรรมตัวนี้ค่ะ หัตถกรรมเขาจะเลือก ด้านวิชาการของแต่ละ คนแต่ละ กลุ่มประสบการณ์นะคะ
ครับ
ใครมีความสามารถตรงไหนก็เอาไปแสดง เวทีนี้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ทุกปีเนี่ยก็คือเข้าประกวดทุกปีไหมน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ทุกปีได้รางวัลทุกปีด้วย
ค่ะ
เหรียญทองใช่ไหมเขาเรียกเหรียญทองหรือเรียกเป็นแชมป์
ค่ะเหรียญทองค่ะ
เหรียญทอง
ค่ะเหรียญทองถ้าได้ระดับคะแนน80ขึ้นไปเขาถือเป็นเหรียญทอง
เหรียญทอง
และถ้าได้ที่หนึ่งคือชนะเลิศ
อันนี้เราได้ชนะเลิศ
ค่ะเราได้
ไม่ใช่เหรียญทองอย่างเดียวนะ
ค่ะชนะเลิศได้97.3ค่ะ
ในบรรดาคนที่ผ่านเกณฑ์80คะแนนจากกรรมการเนี่ยเขาเรียกเหรียญทองแต่ว่าต้องมีหนึ่งแหละที่คะแนนสูงที่สุด
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับในแต่ละปีนี่ก็ที่เราแข่งก็เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ เหมือนกันค่ะแต่
คราวที่แล้วในที่ไหนฮะ
ได้ที่สองค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ กรุงเทพนะคะ
ไปแข่งที่กรุงเทพ
เป็นระดับประเทศนะคะเหมือนกัน
ครับ
แต่เขาจะได้ที่หนึ่งของภาคแล้วทีนี้เขาก็ไประดับประเทศอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เราก็ได้ที่สองระดับประเทศ ปีนี้เขาถือว่าเป็น สิ้นสุดอยู่ที่ภาคเลยก็คือได้ที่หนึ่งก็คือ
ครับ
สิ้นสุดที่นี่ก็คือระดับประเทศไปเลยนะคะ
น้องเขาตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ชั้นป
ป .6 ค่ะ
.6 โรงเรียน บ้านนายุงอำเภอเขมราช
ค่ะ
นะครับอนาคตเรียนต่อที่นั่นไหมฮะไปเรียนที่ไหนน้องอุ๋งอิ๋ง อยากไปเรียนที่ไหนดีจบป .6 แล้ว
อยากเรียนที่โรงเรียนเก่าค่ะ
ที่ไหนนะที่โรงเรียนเดิม
ค่ะ
มีม.1 ไหมครับคุณครู
มีค่ะ
อ๋อมีคุณครูไม่ให้ไปแน่นอนที่อื่น <laughs> ความฝันของเราที่ อยากจะได้รับการสนับสนุน อยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมครับ ตอนนี้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
เขามีปัญหาทางด้านครอบครัวด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
พ่อแม่เลิกกันนะ
มีอยากให้ใครสนับสนุนอะไรเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมไหม หลังจากนี้ไป
ก็ เขาอยากใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องก็อยากให้ มี ผู้ที่เขา สามารถ ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งได้ ก็อยากได้ตรงนั้นนะคะ
ครับเป็นทุนการศึกษาก็ว่า
อย่างเช่น ค่ะ
กันไปนะครับหรือว่าสถานศึกษาหรือโรงเรียนไหนที่อาจจะชมรายการนี้แล้วเห็นแล้วเห็นแววของน้องแล้วที่อยากจะผลการเรียนเป็นไงฮะที่ถ้าจะไปต่อที่โรงเรียนอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเข้าเรียนดีค่ะได้ทุกวิชาค่ะ
เรียนดี เก่งทุกวิชาด้วย
ได้ค่ะเกรดสี่ทุกวิชาเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
เรียนสิทุกวิชาเลยนะฮะ
ค่ะ
ชอบวิชาใดเป็นพิเศษไหม คุณหญิง
ดน
ชอบวิชาดนตรี
วิชาดนตรี
เล่นอะไรได้บ้าง
เรียนอะไรไม่ได้เลยค่ะ
เล่นอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าชอบร้อง
เรียนอะไร
ไม่เป็นไรร้องเพลงเก่งเล่นดนตรีไม่เป็นไม่เป็นไร นะครับก็ในอนาคตก็อยากจะให้น้องๆน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่า รัตนาพรหอมหวนนะครับก็ในอนาคตก็ใฝ่ฝันตัวเองอยากจะมีวงดนตรีเป็นของตัวเองแต่ว่าการเวลาก็จะช่วยพัฒนาน้องๆนะครับมีคิวไหนที่จะไปประกวดอีกไหมครับคุณครู
ตอนนี้มีของ คุณแม่ติ๋วนะคะเขาทำเกี่ยวกับจักสานเกี่ยวกับทอผ้าทีนี้เขามีโปรแกรมที่ทำเวที
ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วเขาก็ให้เราไปแสดงให้นักท่องเที่ยวดูนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่
ที่ บ้านวงปัสสาค่ะ
วงปัสสานะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของเขมราชเองซึ่งเขาจะมีตลาดมีอะไรอยู่นี่
มีถนนคนเดินค่ะ
ถนนคนเดินนะฮะ
น้องเขาก็ไปค่ะ
ไปอยู่นะ
น้องเขาก็เคยไป ไปโชว์เพลงไปอะไรน้องเขาก็ไป
ทุกเสาร์อาทิตย์ไหมน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปตลอดไหม
อ่า ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยได้ไป
เป็นบางโอกาส
บางโอกาสนะฮะก็ไปโชว์เวลาเขามีการแสดงในตลาดถนนคนเดินเขมราชนะครับคงจะทิ้งท้ายตรงนี้น้องอุ๋งอิ๋งมีอะไรจะทิ้งท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้องเพลงเก่งต้องพูดเก่งด้วย อยากพูดอะไรคะ หนูขอร้องเพลงอย่างเดียว คุณครูพูดแทนแล้วกันครับ มีอะไรจะพูดแทนน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็ อยากให้ ผู้ใจบุญ หรืออะไร คนที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ชอบในการร้องเพลงอะไรชอบเสียงเพลงนะ มองฝากน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ
ครับ
เผื่อน้องอุ๋งอิ๋งจะมีประสบความสำเร็จในชีวิตที่เขาตั้งใจไว้ในความฝันของเขา
ก็จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีนักร้องดังชื่อเสียงเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตก็
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งก็คงจะเป็นอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลงในอนาคตนะครับคงจะต้องขอบคุณแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋ง หนึ่งผลงานเพลงทิ้งท้ายรายการตรงนี้เอาไว้เพลงอะไรดีครับคุณครู
ขอใจเลขเบอร์โทรไหมลูก หรือเพลงอะไรที่หนูอยากร้องเพลง
ร้องจนจบเลยตอนนี้
เพลงอะไรนะหนู
เพลง
เพลงอะไรก็ได้หนูอยากร้องเพลงอะไรหนูร้องเลย
อยากร้องเพลงอะไรเอ่ย
ฮู้เบิดล่ะ
หูหมดหลังแล้วนะ
ฮู้เบิดล่ะ โอเคนะขอบคุณคุณครูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับแล้วก็เราจะลาท่านผู้ชมไปด้วยฮู้เบิร์ดล่ะนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม NBT North East นะครับผมสุภัทรวงศ์พร้อมด้วยทีมงาน NBT อุบลและก็ NBT ขอนแก่นนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ร้องเลยน้อง
คนฮักกัน ถ้าหากคนหนึ่งเปลี่ยนไป จั่งใดก็รู้สึกได้ บ่ยาก คนเศร้าฮักกัน จักแม่นซ่อมออกง่ายคัก อยู่ที่ว่าสิเว้าสิปากบ่เท่านั้น ล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเฮา บัดเป็นน้องที่เว้าบ่ได้ ญ้อนว่าฮักอ้ายแฮง